สวัสดีค่ะ วันนี้คุณหมีมีเมนูแกงขี้เหล็กมานำเสนอค่ะ สรรพคุณของแกงขี้เหล็กนะคะ ตัวขี้เหล็กเองนะคะ เขาจะช่วยระบายท้อง แล้วก็เป็นยานอนหลับอ่อนๆเหมือนกันนะคะ แล้วก็มีวิตามินซีสูงมาก คุณแม่บ้านเริ่มต้นมาดูเครื่องแกงกันเลยค่ะ จะมีส่วนของกระชายค่ะ เห็ดสดค่ะ พริกแกงแดงค่ะ กะทิค่ะ แล้วก็ขี้เหล็กค่ะ ขี้เหล็กเนี่ยคุณหมีก็ได้มาจากสวนสวนของเพื่อนนะคะก็ประมาณสักสิบกิ่งอะค่ะ แต่ขี้เหล็กช่วงนี้ไม่มีดอกนะคะ เราล้างทำความสะอาดแล้วมาต้มค่ะ เวลาลดความขมของการต้มขี้เหล็กนะคะ ให้เด็ดมะเขือพวงค่ะ ต้มลงไปด้วยค่ะ คุณหมีจะต้มขี้เหล็กเองสองน้ำนะคะ นำส่วนประกอบเครื่องปรุงมาปั่น แล้วก็ตั้งกะทิให้แตกมันนะคะ เราก็จะผัดพริกแกงกันเลยค่ะ พริกแกงนี่เราผัดให้หอมๆก่อนนะคะ แล้วเราจะเทตัวเครื่องปรุงที่เรานำไปปั่นนะคะ มีกระชาย แล้วก็ตัวเห็ดนะคะ เพราะว่าเมนูนี้จะเป็นเมนูไร้เนื้อสัตว์ เราก็จะใช้ตัวโปรตีนจากตัวเห็ดนะคะ คุณหมีใช้เห็ดนางฟ้าปั่นลงไปกับกระชาย แล้วก็เติมกะทิกับพริกแกงแดงเล็กน้อยนะคะ เทลงไปตอนที่เราผัดน้ำพริกแกงแตกมันแล้วนะคะ เราผัดให้หอมกลิ่นกระชายขึ้นมานะคะ แล้วคุณแม่บ้านก็นำตัวขี้เหล็กที่เราต้มไว้นะคะ บีบน้ำให้แห้งค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ส่วนเห็ดฟางที่เราเตรียมไว้เนี่ยนะคะ เราแบ่งสองส่วน เราเอามาเป็นตัวเนื้อสัมผัสในแกงอีกหนึ่งส่วนนะคะ เพราะฉะนั้นขี้เหล็กของเราก็จะมีตัวโปรตีนที่เราเคี้ยวแล้วจะมีตัวเห็ดด้วยนะคะ มะเขือพวงที่เราต้มไว้นะคะ ใส่แกงปนไปเลยค่ะ รสชาติของขี้เหล็กนะคะ ก็จะมีเผ็ดๆนะคะ แล้วก็มีหวานกะทิหอมกระชายนะคะ เราผัดจนเนื้อขี้เหล็กเขานิ่ม แล้วก็เครื่องแกงเข้ากับตัวขี้เหล็กก่อนนะคะ คุณแม่บ้านเห็นความข้นเนี่ยนะคะ ถ้าเกิดเราใช้ตัว เป็นเนื้อปลาป่น หรือเป็นบางทีก็จะเป็นพวกตัวหมูย่างเนี่ยนะคะ ก็มาแกงปนในขี้เหล็กได้ค่ะ แต่คุณหมีเนี่ยใช้ตัวของเห็ดฟางนะคะ ที่เราปั่นไป น้ำแกงก็จะข้นมากนะคะ บางทีเราต้องเตรียมน้ำซุปไว้ข้างๆนะคะ เติมลงไป ปรุงรสไม่มีอะไรมากค่ะ คุณหมีจะใช้ซอสเห็ดหอมอย่างเดียวนะคะ แล้วก็มีความหวานของตัวน้ำกะทิ เราจะเคี่ยวแกงของเราเนี่ยนะคะ ให้ตัวขี้เหล็กเข้ากับน้ำพริกแกงก่อนนะคะ แล้วเราถึงจะมาเติมน้ำแกง แล้วก็ตั้งไฟอีกเล็กน้อย แกงขี้เหล็กสูตรนี้นะคะ ตอนที่คุณยายอยู่ คุณยายจะทำขายด้วยใช้ตัวเนื้อหมูย่างนะคะ ลงไปแกงกับขี้เหล็ก ตอนนี้คุณหมีก็ทำแบบมังสวิรัติให้กับ ผู้ชมได้ชมนะคะ ก็เราจะ ฝากเคล็ดลับของการต้มขี้เหล็กไม่ให้ขม แล้วก็นำมาแกงรับประทานเพื่อที่จะเป็นยาระบายอ่อนๆ แล้วก็ท่านใดที่รู้สึกว่านอนไม่ค่อยหลับ ทานแกงขี้เหล็กแล้วรับรองว่านอนหลับสบายดีค่ะ และสรรพคุณเขาอีกอย่างหนึ่งคือมีความอร่อยความเจริญอาหารเนี่ยอยู่ในตัวเนื้อขี้เหล็กด้วยนะคะ ก็เคล็ดลับของแกงขี้เหล็กฝากไว้เท่านี้นะคะ ถ้าท่านชอบ ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามได้ค่ะ ถ้าหากมีข้อสงสัยอะไรเกี่ยวกับเรื่อง การประกอบอาหารเมนูสูตรนี้ก็ฝากข้อความไว้ใต้ล่างคลิปได้เลยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ